ดีกาที่5ครับเป็นเรื่องของมาตา1185มาตา1185ครับคำบัญญัติไว้ว่าผู้ถือหุ้นคนใดมีส่วนได้เสียเป็นพิเศษในข้ออนใดซึ่งที่ประชุมจะลงมติท่านห้ามไม่ให้ผู้ถือหุ้นคนนั้นออกเสียงลงคะแนนด้วยในข้อนั้นครับคีย์เวิร์ดของมันก็คือมีส่วนได้เสียเป็นพิเศษนั่นเองครับ ก็คือว่าถ้าผู้ถือหุ้นที่มีส่วนได้เสียพิเศษนะครับไปลงมติเนี่ยมันก็จะทําให้มติที่ประชุมใหญ่เนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายครับข้อนี้จริงในเรื่องนี้นครับสมมุติว่าบริษัท A นะครับเขาก็เรียกประชุมผู้ถือหุ้นครับและปรากฏว่าในที่ประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยก็มีเจ้าหนี้บริษัทด้วยในฐานะที่เป็นเจ้าหนี้บริษัทนะครับเขาลงมติให้บริษัท A เนี่ยชำระหนี้คืนแก่ผู้ถือหุ้นครับถามว่าอย่างเนี้ย มติที่ประชุมดังกล่าวชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ครับเพราะว่ามันเป็นการลงมติให้บริษัทตัวเองเนี่ยชำระหนี้คืนให้แก่ผู้ถือหุ้นครับดีการเรื่องนี้ศาลท่านวินิจฉัย,ยนี้ครับตามมาตรา1 1 8 5ที่บัญญัติห้ามมให้ผู้ถือหุ้นคนใดที่มีส่วนได้เสียเป็นพิเศษในข้ออนันใดซึ่งที่ประชุมจะลงมติออกเสียงลงคะแนนด้วยในมติข้อนั้นหมายความเฉพาะผู้ถือหุ้นที่มีส่วนได้เสียเป็นพิเศษเท่านั้นผู้ถือหุ้นที่เป็นเจ้าหนี้บริษัทที่ร่วมประชุม และลงมติให้บริษัทชำระนี้แก่ตนไม่ใช่ผู้มีส่วนได้เสียเป็นพิเศษครับเพราะแม้ไม่มีมติของบริษัทดังกล่าวผู้ถือหุ้นที่เป็นเจ้าหนี้บริษัทก็ชอบที่จะได้รับชำระนี้หรือเรียกร้องให้มีการชำระนี้ได้อยู่แล้ว อีกทั้งที่ประชุมก็มีมติให้ชําระหนี้คืนแก่ผู้ถือหุ้นพร้อมด้วยดอกเบี้ยเนี่ยตาเดียวกันหมดมิได้เรีอกปฏิบัติแก่ผู้ถือหุ้นบางคนเป็นพิเศษมติดังกล่าวจึงไม่ขัดต่อมาตรา1185ครับสรุปว่ามาติที่ประชุมดังกล่าวชอบด้วยกฎหมายครับไม่ขัดต่อมาตรา1185นั่นเอง